จากนี้ไปนะครับท่านจะได้รับชมรับฟังนะครับการ ประกวดแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์รอบชิงชนะเลิศนะครับทีมระดับที่8ครับ บัวใหญ่ครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมา เที่ยวที่วสป มา พบพานทหารรูปหล่อใจ น้องจอ อย่ามาหลอกล่อให้ฝัน ใจ เบิ่งมาถึงดวนนัก แล้วมาฝากใจรักผูกพัน เพียงหนึ่งเดือนที่เลื่อนจากกัน ไว้ วัน ไม่มาไม้มันเป็นแฟน นายพี่ว่ารัก รักนั้นเต็มอก แล้วมาโกหก ทำให้โศกสุดแสน พี่สิมาแช่เชิญยกพล และเรือนให้มาเป็น แฟนแย่งเดียวบ้างจิต ไม่คิดดูแคลนมีเงินเป็นแสน ไม่เห็นยายดี เรา บ้านอยู่เขา ป่าดอยลงคอยอยู่ที่ลบ บุรี ยัง คะนึงถึงเจียมจี ยศสิบตรี ป่านนี้พี่คงร้อยโท เรา บ้านอยู่เขาป่าดอยลงคอยคอยอยู่ที่ลพบุรี ยัง คะนึงถึงเจียมจี ยศสิบตรี ป่านนี้พี่ คง ร้อยโท
ร้องผิดคีย์ไปสองสาม